ถึงเป็นเกมก็ทุ่มเงินซื้อการ์ดนะ สวัสดีครับผมวันนี้แอตโตก็จะพามาเล่านะครับขำๆกันนะครับกับสิ่งที่แอตโตเล่นมานะครับแล้วก็เจอมารู้สึกว่าเอ้ยมันเกี่ยวกับวงการการ์ดแบบตลกตลกดีนะครับอ่ะก็ในเกม Genshin Impact นะครับผมซึ่งแอตโตก็เล่นเกมนี้อยู่ด้วยนะครับใน patch สามจุดหก เนี่ย มันมีการกลับมาของตัวละครหนึ่งนะครับนั่นคือไซโน่นั่นเองโดยถ้าใครเล่นตั้งแต่ patch ซูเมรุมานะครับแล้วก็เจอกับตัวละครไซโน่มาตั้งแต่ช่วงแรกๆเนี่ย จะรู้ว่าไซโน่เนี่ยจะเป็นคนที่ติด การ์ดเกมใน Genshin Impact นะที่ชื่อว่าการ์ดเกมเจ็ดอัจฉริยะเนี่ย มากๆนะครับแล้วก็ชอบเล่นการ์ดนี้มากๆโดยเจ้าตัวเนี่ยประกาศว่าตัวเองเนี่ยชอบเล่นการ์ดนี้ก่อนเป็นมินิเกมอ่าเจ็ดอัจฉริยะเนี่ยจะเข้ามาในเกม Genshin Impact ด้วยซ้ำนะครับจนเข้ามาเนี่ยก็ทำให้รู้ว่าเจ้าไซโน่เนี่ยชอบเล่นนะครับโดยเจ้าไซโน่จริงๆเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่มหามาตานะของซูเมรุนะครับโอเคพื้นฐานอะไรวางไว้ก่อนครับเราไปดูสำหรับตรงนี้กันดีกว่านะครับโดยเนื้อเรื่องเนี่ยที่แอตโตยกมาทางนี้นะครับมันจะอยู่ในอีเวนต์นะครับผมนิทรรศการบทบ่วงปัญญาซึ่งอยู่ใน patch สามจุดหก นะครับโดยเจ้าอีเวนต์เนี่ย ภาครวมจะเป็นการให้ตัวแทนของแต่ละสายนะครับที่เป็น สายของสถาบันซูเมรุนะครับคือเอาง่ายๆมันเหมือนโรงเรียนแหละส่งตัวแทนภาควิชาของแต่ละคนมาแข่งกันนะครับโดยทุกคนเนี่ย ก็จะต้องผ่าน mission ต่างๆนะครับและถ้าใครเป็นผู้ชนะคะแนนสูงที่สุด ก็จะได้รางวัลไปโดยรางวัลเนี่ยตอนแรกไม่แน่ใจนะเพราะแอตโตต้องบอกว่าเป็นมนุษย์สคริปต์เหมือนกัน อาจจะเป็นในส่วนของเงินมั้งนะครับกับความรู้หรือยังไงนี่แหละแต่ทีนี้นะครับผมโดยเนื้อเรื่องเนี่ย ขึ้น spoil ไว้ก่อนว่ามันมีการ spoil เนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆนะครับโดยเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับตัวละครใหม่ที่ถ้าวันที่ลงไปเนี่ยน่าจะเข้าแล้วที่ชื่อว่าอ่าคาเว่นนะครับซึ่งถ้าอ่านออกเสียงผิดขออภัยนะครับเจ้าคาเว่นเนี่ยคือตัวละครหัวเหลืองๆที่อยู่ทางซ้ายเนี่ยนะครับหรือเจ้านี่นั่นเองนะครับเป็นผู้ชนะของการแข่งขันทั้งหมดนะครับใน mission ต่างใน mission ต่างๆคะแนนคาเว่นสูงสุด โดยสูงที่สุดเสร็จปุ๊บทีเนี้ย ตัวละครคาเว่นเองได้เอาเงินน่ะบริจาคทิ้งไปนะครับโดยไม่รับเงินก้อนนั้นเหตุผลขอไม่ลงลึกแล้วกันแต่ทีเนี้ย มันยังไงมันชนะมันก็ต้องได้รับรางวัลแล้วกันนะครับก็เลยได้รางวัลครับมันคือได้รางวัลการ์ดรุ่นพิเศษของการ์ดเกมเจ็ดอัจฉริยะก็คือมันได้การ์ดรุ่น limited ในเกม ในในในมินิเกมของเกมตัวเองอ่ะเออนะโดยเจ้าการ์ดเนี่ย ต้องบอกก่อนครับว่าคาเว่นไม่ใช่คนเล่นการ์ดนะครับ เจ้าตัวเองก็เป็นเหมือนวิศวกรทั่วไปที่ไม่ได้สนใจเรื่องการ์ดนะแต่พอประกาศออกมาคือต้องบอกก่อนว่าไอ้รางวัลเนี่ยมันประกาศสดว่าเออเนี่ยเดี๋ยวยังไงคุณไม่ได้เงินแต่คุณเอารางวัลนี้ไปแล้วกัน ก็มีคนหนึ่งครับยืนอยู่ตรงนั้นนั่นคือไซโน่นั่นเอง นะครับไซโน่เนี่ย ก็แบบเฮ้ยเขาได้รางวัลว่ะและได้รางวัลเป็นการพิเศษเหมือนแบบตัวเองน่าจะชนะว่ะอยากได้การ์ดพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะโดยที่ไซโน่ยืนอยู่ตรงนั้นครับแล้วก็พอวิธีการมอบรางวงรางวัลอะไรเสร็จเนี่ย คาเว่นก็ได้เดินมานะครับหาไซโน่กับตัวละครของเรานั่นแหละนะแล้วก็บอกเออแบบไซโน่ งั้น เอาการ์ดนี้ไปแล้วกันนะครับก็คือเหมือนว่า ให้การ์ดไซโน่ฟรีๆไปเลยเพราะว่ารู้ว่าตัวของไซโน่เองอ่ะ ชอบการ์ดเกมนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าอยู่กับตัวเองคาเว่นเองก็ ไม่รู้จะเอาไว้ทำอะไรนะถ้าเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับโดย ไซโน่เนี่ยก็ถามไปแบบเฮ้ย ที่เอาการ์ดมาให้เนี่ยถามจริงว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่แบบเคลียร์ไม่ได้อะเออเลยเอาการ์ดนี้มาให้เป็นเหมือนเป็นค่าจ้างในการที่ เป็นค่ารบกวนค่าเสียเวลาให้ไซโน่อะไปจัดการเรื่องนี้ให้หรือเปล่าเขาเองบอกเปล่าไม่มีจะให้ธรรมดาจริงๆ แล้วก็ไซโน่ก็ประมาณว่าเฮ้ยมันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้จริงๆเออ มันแบบ จะรับไว้จะเปล่าๆมันก็ดูยังไงอยู่ทีนี้ไซโน่ก็เลยยื่นข้อเสนอเป็นเงินนะครับแลกเปลี่ยนกับ ตัวการ์ด limited ที่ได้มาเอาจริงๆการ์ด limited มันไม่ได้บอกด้วยเป็นการ์ดอะไรนะครับ โดยยื่นข้อเสนอไปเนี่ยไซโน่ให้ ค่าการ์ดใบนั้นหนึ่งล้านโมล่า หนึ่งล้านโมล่าถ้าเราเป็นผู้เล่นเป็น player จะดูว่าหนึ่งล้านโมล่ามันน้อยนะเพราะว่าแป๊บหนึ่งเราฟาร์มเราก็ได้ค่าเราก็ได้สี่แสน สามแสนแล้วนะครับแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะ เงินในโลกเกนชินค่อนข้างหายากพอสมควรเหมือนกัน นะครับ มันถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงในเกมเลยนะครับและทีเนี้ย คาเวนก็ประมาณเฮ้ย มึงบ้าเปล่าค่าการนี่ล้านนึงเลยมึงพูดเป็นเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็แบบตกใจนะครับเพราะว่าอ่ะต้องยอมรับว่าหลายๆคนก็ไม่ได้รู้มูลค่าของการ์ดไม่ต้องในในเกมโลกจริงก็มีคนที่ตกใจได้อารมณ์ขนาดนี้นะครับก็ทำให้ตัวของอ่าคาเวนเองโอเคเดี๋ยวรับเป็นเงินไว้แล้วกันนะครับก็ทำให้ตัวของเจ้าไซโน่ก็ได้การ์ดนั้นมาคอแล้วก็คาเว่นก็ยังถามต่ออีกนิดๆหน่อยๆว่า ตอนนั้นที่เคยเห็นนายเล่นอยู่อ่ะที่เป็นการ์ดที่คล้ายๆกันแบบเนี้ยอารมณ์อารมณ์ถ้าเข้าใจนะจากที่พูดก็คือเหมือนว่าก็อารมณ์เหมือนพวกการ์ดฟอยล์พิเศษนั่นแหละ ที่เป็นการ์ดคล้ายๆกันอย่างที่นายมีอ่ะอย่าบอกนะว่านายอ่ะใช้เงิน อ่าทั้งหมด ไปกับการซื้อการ์ดแบบด้วยงานเป็นงาน hobby อย่างนี้ อ่าไซโน่บอกก็ไม่เท่าไหร่จนคาเว่นถามว่าสรุปแล้วอ่ะไอ้เจ้าหน้าที่มหามาตราเนี่ยตำแหน่งของไซโน่ทุกวันเนี้ยมันได้เงินเท่าไหร่กันถึงกล้าซื้อการ์ดใบละแบบเป็นล้านโมล่าได้นะครับก็ ถือว่าเป็นเรื่องราวขำๆนะขนาด ในเกมอ่ะเขายังกล้าทุ่มตังขนาดนี้ซื้อการ์ดเลย นะครับก็แบบเออแบบ เอาจริงๆมัน adapt จากโลกแห่งความเป็นจริงเข้าไปด้วยครับเพราะว่า การ์ดเกมเนี่ยในยุคหลังๆมา มันได้รับความนิยมขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็บางอย่างเนี่ยมันแบบเหมือนอารมณ์เหมือนแบบเป็นของเก็บเป็นสินทรัพย์เนี่ยคนก็เริ่มให้ความสนใจตรงเนี้ยมากขึ้นพอมันเป็นอย่างนั้นเข้าเป็นอย่างนั้นเข้าก็ทำให้คน มองว่า มันมีมูลค่ามากขึ้นนะครับในยุคปัจจุบันนะ ในเกมก็หยิบเอาเรื่องของตรงเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับจริงๆก็ไม่คิดว่าบทจบของอันเนี้ยมันจะพูดเรื่องนี้เหมือนกันแต่ก็ตลกดีที่อ่านแล้วแบบเฮ้ย ขนาดในเกมมันยังกล้าทุ่มเงินแบบมหาศาลของในเกมเพื่อซื้อการ์ดใบเดียวเลยนะครับนะมันแบบเออแบบตลกดีเหมือนกันนะครับประมาณนี้ครับมาเล่าให้ฟังสนุกสนุกกันเนาะก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ